สวัสดีค่ะเด็กๆ หัวหน้าบอกหรือยัง
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนั่งลงนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณแนท นั่งลงได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะคุณแนทจะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ หลังจากที่เราได้เรียนออนไลน์กันไปแล้วใช่ไหมคะ เป็นเวลา 4 สัปดาห์ใช่ไหมลูก เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องวัสดุในชีวิตประจำวันก่อนนะคะ เด็กๆ หยิบหนังสือขึ้นมานะคะ หยิบหนังสือวิทยาศาสตร์นะคะ เล่มที่อ่านจะเป็นเล่มหน้าปกสีน้ำเงินนะลูกนะ แล้วก็เปิดมาที่หน้า เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะ หน้า 13 นะคะ วัสดุในชีวิตประจำวัน จะเป็นหน้านี้นะคะ เห็นเปล่า เดี๋ยวเราจะมาเรียนในเรื่องวัสดุในชีวิตประจำวันกันก่อนนะคะสำหรับเรื่องนี้เนาะคุณแนทก็ทำคลิปวิดีโอไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้เราจะกลับมาทบทวนเหมือนเดิมในห้องเรียนของเราเนาะ เพราะว่าการเรียนในคลิปวิดีโอนะคะ นักเรียนได้เรียนรู้ก็จริงแต่ว่าอาจจะเรียนรู้ไม่เท่าในห้องเรียนของเราเนาะ เปิดเลยค่ะหน้า 13 นะคะ วิทยาศาสตร์หน้า 13 เราจะมาเรียนกันในเรื่องที่2นะคะ วัสดุในชีวิตประจำวัน วันนี้นะคะคุณแม่ขออนุญาตถอดแมสเพราะว่ากลัวนักเรียนได้ยินเสียงไม่ชัด แต่นักเรียนทุกคนนะคะ ต้องสวมแมสปิดปากปิดจมูกให้เรียบร้อยนะคะ เขาบอกว่า เมื่อเรานะคะเดินเข้าไปในร้านค้าต่างๆ นักเรียนเคยสังเกตไหมคะว่าร้านค้าแต่ละร้านเนี่ยมีสิ่งของขายอยู่มากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องครัวนะคะ เครื่องนอน เครื่องใช้ อุปกรณ์เครื่องเขียน มีใครเคยสังเกตบ้างไหมคะ เคยไหม นักเรียนเคยสงสัยไหมว่าทำไมสิ่งของแต่ละชนิดเนี่ยมีสีสันแตกต่างกันมากมายเลย เคยสงสัยไหมคะ คุณแม่ว่านักเรียนเคยสงสัยแน่นอน และนักเรียนเคยสงสัยไหมว่าวัตถุแต่ละชนิดเนี่ยทำมาจากวัสดุชนิดอะไรบ้าง รู้ไหมคะ
มีเหล็กมี
มีเหล็กนะคะ วัสดุบางชนิดอาจจะทำมาจากเหล็ก ทำมาจากแก้ว ทำมาจากพลาสติก ทำมาจากยางใช่ไหมลูกเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กัน เช่นในรูปภาพเห็นไหมคะ จะมีรูปภาพที่ 5 เป็นรูปโคมไฟ นักเรียนคิดว่าโคมไฟอันเนี้ยนะคะซึ่งเป็นวัตถุเนี่ยทำมาจากวัสดุอะไร ทำมาจากอะไรคะ อาจจะทำมาจากแก้ว อาจจะทำมาจากเหล็ก อาจจะทำมาจากพลาสติกนะคะ ซึ่งวัตถุชนิดเดียวเนี่ยสามารถนำวัสดุหลายชนิดมาทำได้นะคะ ดูที่ภาพที่ 6 ภาพกระเป๋า กระเป๋าใบนี้ทำมาจากอะไรเอ่ย ทำมาจากผ้าใช่ไหมคะ และบนโลกของเราเนี่ยมีกระเป๋าที่ทำมาจากผ้าอย่างเดียวไหม ไม่ใช่ไหมคะ เช่นกระเป๋านักเรียนของนักเรียนเนี่ยทำมาจากผ้าทำมาจากพลาสติกทำมาจากโลหะที่เป็นซิปใช่ไหมคะ เอามาทำเป็นซิป เห็นไหม ว่าวัสดุแต่ละชนิดเนี่ยสามารถนำมาทำเป็นวัตถุได้หลายอย่างเลยนะคะ ต่อมาข้างล่างนะคะ รูปที่ 7 รูปอะไรเอ่ย นักเรียนลองบอกคุณแอฟสิคะ
กางเกง
อะไรนะ กางเกงนะคะ กางเกงตัวนี้ทำมาจากอะไร ทำมาจากวัสดุชนิดอะไรคะ ผ้า ทำมาจากอย่างอื่นได้ไหม หัวยางกางเกงอ่ะทำมาจากอะไร ทำมาจากยาง เห็นไหมคะว่าวัตถุชนิดหนึ่งสามารถนำวัสดุหลายชนิดมาทำได้นะคะ ต่อมาภาพที่ 8 ภาพอะไรเอ่ย ภาพอะไรคะ รองเท้า รองเท้าทำมาจากอะไร ทำมาจากอะไรลูก ผ้าใช่ไหมคะ ผ้าแล้วก็อะไรอีกเอ่ย ยางนะคะ ยางที่อยู่ด้านในรองเท้าเนาะ หรือว่าใต้ฝารองเท้านั่นเองนะคะทำมาจากยางแล้วก็ทำมาจากผ้า ฉะนั้นคุณแม่สรุปให้นักเรียนฟังเลยนะคะว่า วัตถุหนึ่งชนิดสามารถทำมาจากวัสดุหลายชนิดนะคะเดี๋ยวนักเรียนเปิดไปหน้าต่อไปเลย หน้า 14 นะคะ เดี๋ยวเราจะอยู่ในหัวข้อเดิมนะคะ มีรูปภาพทั้งหมด 12 รูปภาพเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะวิเคราะห์กันคนละรูปภาพเนาะ ต่อมาค่ะ รูปภาพที่ 9 เป็นรูปอะไรเอ่ย
ขวดน้ำ
ขวดน้ำนะคะ ขวดน้ำนี้เป็นขวดน้ำอะไรคะ แก้วหรือพลาสติก
พลาสติก
พลาสติกนะคะ เป็นขวดน้ำพลาสติกนะคะ ซึ่งทำมาจากพลาสติกเท่านั้น ต่อมารูปที่ 10 เป็นรูปอะไรคะ รูปอะไรลูก จานแก้วใช่ไหมคะ จานแก้วใบนี้ทำมาจากอะไรเอ่ย แก้วแน่นอนใช่ไหมลูก เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นจานแก้ว จานมีหลายชนิดไหมคะจาน มีหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นจานแก้ว จานกระเบื้อง จานอะไรอีก พลาสติก จานกระดาษมีคะ มีไหมจานกระดาษ มีนะคะ ฉะนั้นมีหลากหลายชนิดเลยแล้ว แต่ว่าเขาจะเอาวัสดุชนิดไหนมาทำเป็นวัตถุนั้นนะคะ ต่อมาค่ะ รูปที่ 11 นะคะ เป็นรูปเสื้ออะไรลูก เราเคยใช้กันทุกคนรูปเสื้ออะไรคะ เสื้อกันฝนนะคะ เสื้อกันฝนทำมาจากอะไร ทำมาจากอะไรเอ่ย พลาสติกแล้วก็ ยางนะคะ บางชิ้นก็ทำมาจากยางเนาะ ถ้าเป็นพลาสติกมันก็จะขาดง่ายนิดนึงนะคะ ถ้าเราจะซื้อแบบทนทานหน่อยอาจจะเป็นแบบยางนะลูกนะที่ไม่ค่อยขาดง่ายนะคะ ต่อมาภาพที่ 12 จานกระเบื้องใช่ไหมคะ เหมือนที่คุณแนทบอกนักเรียนไปแล้วว่า จานมีมากมายหลายชนิดเลยแล้ว แต่ว่าเขาจะเอาวัสดุชนิดไหนมาทำนั่นเอง เขาบอกว่า นักเรียนดูในหนังสือนักเรียนเลยนะคะ ตรงตัวหนังสือเห็นไหมลูกเขาบอกว่า วัสดุชนิดเดียวกันนะคะ สามารถนำไปทำเป็นวัตถุต่างๆ ที่ใช้งานต่างกันได้นะคะ เช่นผ้าเนี่ยเป็นวัสดุที่ทำมาจากอะไรลูกที่นำมาทำเป็นเสื้อ เป็นกางเกงนะคะ เป็นโคมไฟ เป็นกระเป๋า เป็นรองเท้าเห็นไหมคะว่า แต่ละชนิดเนี่ยใช้วัสดุชนิดเดียวกัน แต่ว่าการใช้งานไม่ได้เหมือนกันเลย ใช่ไหมลูก เช่นเขาเอาผ้าไปทำเป็นกางเกง เราก็เอาไว้อะไรคะ ไว้สวมใส่ แต่เมื่อไหร่ที่เขาเอาผ้าไปทำรองเท้า ก็เอาไว้เลยคะ ไว้สวมใส่ตรงเท้าใช่ไหมลูก ส่วนกางเกงก็เอาไว้สวมใส่ตรงร่างกายของเรานั่นเองนะคะ ใช้ปกปิดกันคนละส่วนเลย ฉะนั้นวัตถุนะคะ แต่ละชนิดเนี่ยสามารถทำมาจากวัสดุชนิดเดียวกันนะคะ นักเรียนงงไหมคำว่าวัสดุแล้วก็วัตถุงงไหมคะ มีใครงงไหมลูก หนูงงใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณอาจารย์อธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ วัสดุหมายถึง สิ่งที่นำมาทำเป็นวัตถุนะคะ เช่นไม่ว่าจะเป็นไม้ เป็นพลาสติก เป็นแก้ว เป็นกระเบื้องใช่ไหมลูก แต่ว่าวัตถุก็คือ สิ่งที่นำสิ่งที่วัสดุเนี่ยนำมารวมกันแล้วก็เกิดเป็นวัตถุนั่นเอง เช่น คุณนายเอาผ้ามาทำเป็นกระเป๋า กระเป๋าก็เป็นวัตถุนะคะ ผ้าก็เป็นวัสดุอลูมิเนียมนะคะ ที่เอามาทำเป็นซิปอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็น วัสดุนะคะ งงไหมงงอีกไหมคะ ไม่งงนะ ไม่งงแล้วลูกนะ ต่อมานะคะเขาบอกว่า วัตถุที่ใช้งานอย่างเดียวกันนะคะ อาจทำจากวัสดุหลายชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจานนะคะ จานอาจทำจากพลาสติก หรือว่าอาจจะทำจากแก้วนะคะ อาจจะทำจากกระเบื้องนะคะ เหมือนที่คุณนายกตัวอย่างนักเรียนไปแล้วนะลูกเนาะ เด็กๆคะเด็กๆอยากทราบไหมว่าวัตถุแต่ละชนิดทำจากวัสดุอะไรบ้าง อยากทราบไหมคะ เดี๋ยวคุณอาจจะให้นักเรียนตอบคำถามร่วมกันกับคุณแอดเนาะ เด็กๆเห็นภาพข้างล่างไหมเอ่ย เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะมี ดินสอ ยางลบนะคะ ไม้บรรทัด กรรไกร คัตเตอร์ กระดาษ เดี๋ยวคุณแอดจะลองถามนักเรียนทีละคนว่า แต่ละวัตถุแต่ละชนิดเนี่ยทำมาจากอะไรบ้าง อันดับแรกเลย ดินสอ ดินสอทำมาจากอะไร ไม้ มีแค่ไม้อย่างเดียวไหมคะ ดินสอ ไม่มีนะคะ ไม่มีแค่ไม้อย่างเดียว ดินสอแบบพลาสติกมีไหมคะ มีนะคะ บางคนอาจจะเป็นแค่ดินสอไม้นะคะ ซึ่งดินสอทำมาจากแค่ไม้อย่างเดียวไหมคะ ไม่นะลูกนะ ตรงนี้เป็นอะไร ตรงหัวมันเนี่ย เป็นอะไรคะ เป็นคล้ายๆเหล็กใช่ไหมคะ หรือว่าโลหะชนิดหนึ่งใช่ไหมลูก ตรงยางลบ ยางลบก็เป็นอะไรลูก เป็นสารชนิดหนึ่งใช่ไหมคะ ที่เขาทำขึ้นมาเพื่อให้เราลบดินสอได้ใช่ไหมคะ ฉะนั้นดินสอแท่งหนึ่งทำมาจากไม้อย่างเดียวไหมลูก ไม่นะคะทำมาจากวัสดุหลายชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไส้ที่เขาเอามาทำเป็นไส้ดินสอนะคะ วัสดุที่เป็นไม้ วัสดุที่เป็นอลูมิเนียม วัสดุที่เป็นที่ทำมาทำเป็นยางลบนะคะทำให้เกิดเป็นวัตถุชนิดเดียวนั่นก็คือดินสอนั่นเอง งงไหม งงไหมคะ ไม่งงแล้วเนาะ คุณนายกตัวอย่างเช่นไม้บรรทัด ไม้บรรทัดอันนี้ทำมาจากอะไรคะ ไม้บรรทัดเยลลี่นี้ทำมาจากวัสดุอะไร ยางใช่ไหมคะ มีไม้บรรทัดชนิดอื่นไหมคะ ที่ทำมาจากอย่างอื่นที่ไม่ใช่ยาง แบบบางคนอาจจะเป็นพลาสติกใช่ไหมคะลูก บางคนอาจจะเป็นโลหะ เป็นเหล็ก เป็นอลูมิเนียมนะคะ มีหลากหลายเลยนะคะ ฉะนั้น สิ่งของแต่ละอย่างนะคะ ที่เขาเรียกว่าวัตถุเนี้ย อาจจะนำวัสดุที่แตกต่างกันมาทำ แต่ว่ามันสามารถใช้งานได้เหมือนกันไหมลูก สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะคะ ใช้ตีเส้นได้เหมือนกันเนาะ นักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน หน้าต่อไปค่ะ หน้า15ค่ะ หน้า15นะคะ จะเป็นกิจกรรมที่2 แต่ว่ากิจกรรมที่2เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำลงในแบบฝึกหัดนะลูกนะ เดี๋ยวเรามาเรียนกันก่อนนะคะ กิจกรรมที่2จะเป็นเรื่องวัตถุต่างๆนะคะทำจากวัสดุอะไรบ้างที่เราเรียนกันไปเมื่อกี้แหละนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เช่นกระเป๋า ยางลบ ไม้บรรทัด ดินสอ ถุงเท้า สามารถทำมาจากวัสดุชนิดไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะทำลงแบบฝึกหัดกันไปพร้อมๆกันเนาะ เดี๋ยวคุณแอนนะคะ จะให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดควบคู่ไปด้วยนักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะ หนังสือแบบฝึกหัดจะเป็นเล่มสีขาวแบบนี้นะคะ เป็นหน้าตาแบบนี้เนาะหยิบขึ้นมาควบคู่กันเลยค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดของเรานะคะ เดี๋ยว เราจะทำแบบฝึกหัดกันนะคะในหน้า 17 นั่นเองนะนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปหน้า 17 นะคะ
ทำแล้วครับ ทำแล้ว
คุณจะสอนหน้า 17 นะคะ เปิดหน้า 17 เลยค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดหน้า 17 นะคะ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดเรื่องที่ 2 นะคะ วัสดุในชีวิตประจำวันของเรานั่นเอง นักเรียนเปิดหน้า 17 หรือยังเอ่ย สำหรับแบบฝึกหัดหน้า 17 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามไปพร้อมกันเด็กๆเปิดแบบฝึกหัดหรือยัง เดี๋ยวอ่านโจทย์พร้อมกันให้คุณแอดฟังสิคะ ข้อที่ 1 โจทย์เขาบอกว่าอะไรลูก ผ้ากับพลาสติกใช้ทำวัตถุอะไรบ้าง ใช่ไหมคะ เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งนะคะ ผ้ากับพลาสติกใช้ทำวัตถุอะไรบ้าง นักเรียนเรายกตัวอย่างให้คุณแอดฟังสิคะ อบอุ่นลองบอกคุณแอดสิคะว่า วัตถุอะไรที่ใช้ผ้าทำได้บ้าง
ถุงผ้า
ถุงผ้า โป๊กค่ะอะไรลูก
รองเท้า
รองถุงเท้าใช่ไหมคะ ข้าวปั้นอะไรลูก
กระเป๋า
กระเป๋า สิอะไรลูกที่ทำมาจากผ้าวัตถุอะไรบ้าง
เสื้อ
อะไรนะคะ
เสื้อ
เสื่อ อาจจะไม่ได้ทำมาจากผ้าเนาะอาจจะเป็นพืชนะคะเขาเรียกว่าต้นกกนะลูกนะ ผ้าอาจจะทำมาจากผ้าเช็ดหน้าได้ไหม ผ้าเช็ดตัว รองเท้าได้ไหมคะ เห็นไหมมากมายหลายชนิดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตอบไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับโจทย์ข้อที่ 1 นะคะ ผ้ากับพลาสติก ใช้ทำวัตถุอะไรได้บ้าง เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ เขียนลงไปในแบบฝึกหัดตามคุณแนทเลยนี่คุณแนทเขียนโจทย์นะคะ เขียนคำสั่งเขา ผ้ากับพลาสติกนะคะ ใช้ทำวัตถุอะไรได้บ้างเดี๋ยวเรามาดูผ้าก่อนนักเรียนเขียนคำว่าผ้าลงไป ผ้าใช้ทำอะไรได้บ้างคะ ใช้ทำเป็น กระเป๋า ทำเป็นเสื้อผ้าได้ไหมลูกผ้า เสื้อผ้า ไว้ให้เราสวมใส่นะคะ อะไรอีกรองเท้าได้ไหม ได้นะคะรองเท้าก็ได้ อะไรอีกคะคิดช่วยกันหน่อยอะไรเอ่ย
เขียนเหมือนคุณแม่
ค่ะเขียนลงไปเลยนะคะ
เขียนตรงนี้เขียนแล้ว
เขียนตรงข้อ1ลูกหน้า17นะคะเขียนตรงข้อ1 เลยหน้า 17
หน้าขนหนู ไม่เอาเลย
เดี๋ยวข้อ2เดี๋ยวค่อยทำเราจะทำไปพร้อมๆกันทีละข้อนะคะ สำหรับข้อ1นะคะวัตถุที่ทำจากผ้าเนาะคุณนายก็ยกตัวอย่างอะไรคะกระเป๋า เสื้อผ้ารองเท้า อะไรที่ทำมาจากพลาสติกอีก มีอะไรบ้างลูกที่ทำมาจากพลาสติก
จานพลาสติก
จานแล้วอะไรอีกคะ
ผ้าขนหนู
ผ้าขนหนูทำมาจากพลาสติกไม่ได้ ผ้าขนหนูทำมาจากผ้า
ไม้บรรทัด
อะไรอีก
ไม้บรรทัด
ไม้บรรทัดเก่งมาก อะไรอีกคะ
จานเอาจาน
จานเอาไปแล้ว ขวดน้ำได้ไหม
ได้
ขวดน้ำด้วยนะคะ
เคยนะ
ขวดน้ำพลาสติกเนาะที่เราสามารถนำไปรีไซเคิลใช้ได้ไหมนะคะนักเรียน ลอกลงไปเลยในแบบฝึกหัดนะคะข้อ1นะคะเดี๋ยวข้อ2รอคุณแนทแป๊บหนึ่ง เด็กอาจจะตอบนอกเหนือจากคุณแนทก็ได้นะคะถูกหมดเลยแล้วแต่เรานะลูกนะเพราะว่า วัตถุนะคะวัสดุที่ทำมาจากผ้าเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยหลายชนิดบนโลกของเรานะคะแล้วก็พลาสติกด้วย ฉะนั้นนักเรียนอาจจะตอบมากกว่าคุณแนทก็ได้นะคะหรือว่าจะไม่ตอบเหมือนคุณแนทก็ได้คุณแนทไม่ว่านะคะแล้วแต่ความคิดของเราเลย ลองลงไปเลย
นะคะ บรรทัดนี้ไม่พอ
โอเคลูก แล้วก็ตรงนี้เขียนคำว่าพลาสติก เขียนให้มันถูกบรรทัดนะคะ เดี๋ยวใครที่เสร็จแล้วนะคะรอเพื่อนๆแป๊บหนึ่ง ใครเสร็จแล้วนะคะ ดูที่ข้อที่2รอเพื่อนเลยนะลูกนะเขาบอกว่าวัตถุที่ใช้งานอย่างเดียวกันนะคะ แต่ทำจากวัสดุต่างชนิดกันมีอะไรบ้างยกตัวอย่าง อะไรบ้างคุณนายกตัวอย่างไปแล้ว เป็นวัตถุชนิดเดียวกัน แต่ว่าทำมาจากวัสดุคนละชนิดกัน ไม้บรรทัดได้ไหมคะ
ได้
ได้เพราะว่าอะไรลูก ไม้บรรทัดนะคะทำมาจากอลูมิเนียมก็ได้ทำมาจากยางก็ได้ทำมาจากพลาสติกก็ได้ แต่ว่าใช้งานได้เหมือนกันก็คือใช้อะไรลูก ใช้ตีเส้นใช่ไหมคะ ฉะนั้นข้อ2เนี่ย เราจะตอบไม้บรรทัดก็ได้นะคะ ไม้บรรทัดนะคะ แล้วอะไรอีกที่ใช้งานเหมือนกันแต่ทำมาจากวัสดุต่างเนี่ย รองเท้าได้ไหม ได้นะลูกเนาะ เพราะว่ารองเท้าบางคู่ก็ทำมาจากผ้า บางคู่ทำมาจากหนังใช่ไหมคะ แต่ว่าใช้สวมใส่เหมือนกันเลย โต๊ะได้ไหม ได้ไหมคะ ได้ โต๊ะบางชนิดเป็นไม้ โต๊ะบางชนิดเป็นพลาสติก โต๊ะบางชนิดเป็นหิน เก่งมาก
โต๊ะหนูเป็นโต๊ะหิน
ใช่ ฉะนั้นนะคะ
เป็นแบบกระจกมี
สามารถตอบแบบนี้ได้หมดเลย เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงเสร็จหรือยังลูก
ไหนค่ะ
เก่งมาก เก่งมาก
หนูทำตั้งแต่
ข้อ2นะคะ คุณแนนต้องเขียนโจทย์ลงไปไหมเอ่ย ข้อ2 ไม่เขียนได้ไหมคะ คุณแนนเขียนแต่คำตอบเนาะ สำหรับข้อ2นะคะ ที่เราจะมาตอบกันนะคะ นั่นก็คือไม้บรรทัดนะคะ ทำมาจากวัสดุหลากหลายชนิดได้เหมือนกัน แต่ว่าใช้งานนะคะ เหมือนกันเลย รองเท้า แล้วก็อะไรอีกนะโต๊ะใช่ไหมลูก เก้าอี้ได้ไหมคะ เก้าอี้ได้ไหมคะ ได้เนาะ เพราะว่าเก้าอี้นะคะ บางชนิดก็เป็นพลาสติก บางชนิดก็เป็นไม้ บางชนิดก็เป็นหินนั่นเอง
ที่บ้านหนูมีทั้งโต๊ะหินเก้าอี้
จานได้ไหมคะ จาน ได้ไหม ได้นะคะ จานก็ได้
หนูเขียนจานทำจากพลาสติกกระเบื้อง
เก่งมาก จานบางชนิดนะคะทำมาจากวัสดุที่เป็นพลาสติก วัสดุที่เป็นกระเบื้อง วัสดุที่เป็นแก้ว แล้วก็วัสดุที่เป็น อะไรอีก กระดาษใช่ไหมคะ แต่ว่าใช้งานได้เหมือนกันเลย คือเอาไว้ใส่อาหารนั่นเอง เด็กๆเขียนตามคุณแนทไปเลยนะคะ เดี๋ยวคุณแนทจะให้เวลาเด็กๆทำนะ
ผมทำเสร็จหมดแล้ว